สวัสดีค่ะ จากร้าน ที เจ Automax นะคะ วันนี้ลูกค้า Tiger ค่ะ มาใช้บริการนะคะ ตัวนี้เป็นล้อ Tiger นะคะ ขอบ สิบห้า เดิมเลยนะ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะคะ โห ร้านเราช่างนี่เยอะมากนะคะ <laughs> เปลี่ยนล้อภายใน สิบ นาที สิบห้า นาทีก็เสร็จแล้วนะคะ ร้านเราช่างเยอะเหลือเกิน แต่สักครู่นะคะ ให้ช่างทำให้เสร็จก่อนเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ ตัวนี้เป็นขอบ สิบห้า นะคะ ติดอยู่กับยางโยโกฮาม่านะคะ สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ สิบห้า ค่ะ ตัวนี้ ดูลายเขา ล้อ Tiger นะคะ ไม่ค่อยจะมีล้อเปลี่ยนแล้วนะ เพราะว่าเป็นรุ่นเก่าแล้วแล้วนะคะ ใส่กับรุ่นใหม่ไม่ค่อยได้นะคะ ส่วนมากจะใช้อะแดปเตอร์ช่วยนะคะ ในการเปลี่ยนล้อนะคะ แต่ตัวนี้ร้านเราก็ยังหลงเหลืออยู่ประมาณชุดหนึ่งนะคะ นี่ จะใส่ให้ลูกค้านะคะ ล้อเก่าแล้วก็รับเทิร์นนะคะ ล้อกับยางนะคะ ตีตามสภาพจริงนะคะ ร้านเราไม่กดราคาแน่นอนจ้ะ รับประกันให้เหมือนเดิมนะคะ ล้อแท้แน่นอนค่ะ ไม่ซ่อมไม่ดุ้งแน่นอนจ้า ส่วนใครที่สนใจเป็นล้อรุ่นอื่นร้านเราก็มีนะคะ มีทุกรุ่นเลยนะ อ่า นี่ลูกค้ากำลังไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปกับล้อ Tiger ขอบ สิบห้า นะคะ ไปแล้ว ใครสนใจก็ inbox เข้ามาสอบถามก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าใจร้อนนะคะ โทรมาได้เลยค่ะ เบอร์หลายเบอร์มาก ยินดีให้บริการค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ